สวัสดีค่ะทุกคน ตื่นมาเช้านี้ยายพูนก็จะพาไปทำบุญใส่บาตรกันนะคะ มาพบกับครัวยายพูนนะคะเดี๋ยววันนี้เราไปทำบุญใส่บาตรกัน ตื่นมาเช้าๆยังมืดอยู่เลย นี่ค่ะเราก็เตรียมกับข้าวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำบุญใส่บาตรกัน พระที่บ้านเจ็ดหาบก็จะมาเช้าหน่อย ยังมืดอยู่ นี่ข้างนอกยังมืดอยู่นะคะ ยังมองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวสว่างนิดนึงพระก็จะมาละ เดี๋ยวเราไปทำบุญใส่บาตรกันนะคะ
ยายพูนมารอทำบุญใส่บาตร
ทำบุญใส่บาตรกันนะคะเอาบุญมาฝาก ตั้งเลยพ่อ
พระมาแล้ว
พ่อไม่พ่อไม่ใส่ด้วยเหรอ
อืม มาแล้ว
ไม่ใส่ด้วยเหรอ ตั้ง ใส่ด้วยเหรอก็ได้
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
มืดอยู่เลย เอาบุญด้วยกันนะคะ เออจับเสา
ยังมืดตื้อๆอยู่เลย
ยังมืดอยู่เลยนะคะ มืดอยู่ มากินข้าวด้วยกันพี่น้องกินข้าวด้วยกันนะคะ นี่ มีต้มปลานี่ มีแตงโมพริกแมงดาผัก อันนี้ผักเสี้ยนดองยายพูนก็เอามะเขือหั่นใส่ด้วยมะเขือ ผักเสี้ยนดอง น่าจะเป็นแล้วล่ะ กินข้าวด้วยกันนะคะ
กินข้าวเช้า
ข้าวแต่เช้าๆเลย
ยังมืดอยู่เลย
<laughs>
ใส่บาตรมาเมื่อกี้
ใส่บาตรเสร็จเราก็มากินข้าวกันก่อน
เดี๋ยวค่อยไปทำงาน
เดี๋ยวจะไปทำอย่างอื่นอีกต่อ มานะคะ กินข้าวกันก่อนนะคะ ไปกันค่ะทุกคน หลังจากทำบุญใส่บาตรแล้วก็มากินข้าวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปขุดมันห้านาทีกัน เดี๋ยวจะมาทำมันขนมมันทิพย์ ไม่เคยทำ เดี๋ยวจะลองทำดู ไปกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวตะคนก็เอาเสียมเอาจอบไปละ รออยู่ตรงโน้นละ ต้องเอามาลองดู เดี๋ยวดูตรงอื่นอีก มีหัวอื่นอีกเปล่าไม่รู้ ไปดูตรงใต้ต้นมะม่วงมัน ไป เนี่ยดูตรงใต้ต้นม่วงเนี่ย ต้นนี้ก็มีหัวอยู่ เดี๋ยวเสียมมาขุดตรงนั้น หักเอาก็ได้นะ จอบสับ เดี๋ยวดูอีกสักหัวได้มีไหม นี่ได้หัวมาเริ่มเลย <laughs> หัวมาเริ่ม เดี๋ยวดูอีกสักหัวหนึ่ง ต้นนี้ไม่มีแล้วกบ นี่มีหัวอยู่ นี่ได้แล้ว พ่อกบไว้ นี่ค่ะได้แล้ว เดี๋ยวเรานำไปนึ่งกันก่อน จะทำขนมมันทิพย์ ทุกคนเดี๋ยวเรานำมันมาล้างกันก่อน นี่ค่ะปอกง่าย มันห้านาที ผ่าแบ่งครึ่งแล้วเราก็ปอกเอาง่ายๆ นี่ค่ะทุกคน ยายพูนก็ล้างมันเรียบร้อยแล้ว ล้างหลายๆน้ำให้สะอาด เดี๋ยวเรานำไปนึ่งกันนะคะ ก่อไฟ ตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเอามันมาใส่ น้ำให้เดือดน้ำก็น่า นึ่งเลย นึ่งประมาณสามสิบนาที เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันใหม่ จ้าครบสามสิบนาทีแล้ว เดี๋ยวเรามาดู ได้หรือยังได้แล้วนะจะมาบี้มันกันนะคะวันนี้ ใช้ทัพพีบี้ เอาเส้นออกด้วยนะคะนี่เส้นแข็ง ใส่น้ำตาลไปอีกหน่อยนึง ชิมดูแล้วยังไม่ค่อยหวาน น่าจะพอละ แล้วก็กะทิ นวดให้เข้ากันเลย ยายพูนก็คั้นได้ที่แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปปั้นเป็นลูกกัน ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเรานำไปย่างกันยายพูนก็ปั้นได้เยอะเหมือนกันเดี๋ยวย่างไปเรื่อยก็ปั้นไปเรื่อยมันทิพย์ ยายพูนก็ซื้อกระทะมาใหม่ ดูดิยังไม่เคยย่างอะไรเลยนะกระทะใบนี้ ย่างขนมมันทิพย์ก่อนเลย ปั้นลูกไอ้ปั้นลูกไม่เท่ากันก้อนไม่เท่ากัน ถ้าทำขายต้องทำให้เท่าเท่ากันนะคะ นี่ทำกินก็เลยปั้นไม่เท่ากันเลย เป๊ะ ไม่เป็นไรทำกินเอง ย่างไปเลย เดี๋ยวยายพูนก็จะย่างไปเรื่อย ปั้นไปเรื่อยอ่ะ ถ้ามีข้าวโพดใส่อร่อยนะคะข้าวโพดหรือว่ามะพร้าว มะพร้าวอ่อนก็ได้ ไม่มีก็อย่างนี้แหละ นี่ค่ะขนมมันม่วงของยายพูน เหลืองหอมเลยนะคะ จัดจานเสิร์ฟได้เลยนะเนี่ย สุกเหลืองดีละ ขนมมันทิพย์ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนขนมมันทิพย์ของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟได้แล้วค่ะ เรามาจัดเสิร์ฟได้แล้วนี่จัดเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วเสิร์ฟแบบนี้เลยเราทานกันเอง มานะคะกินด้วยกันนะคะ ขนมมันทิพย์